ขอต่อเดี๋ยวบ่แม่นขอหลุดเด้
ว่าสั่นติ
เออเอาเดี๋ยวนี้เลยหมอลำซิ่งบ่ได้ถ่ายยากมาละละมีผู้อยู่บ่มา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 
ได้หรอบ่ ได้
ลำให้
มาแล้วหมอลำมาแล้วหมอลำสิ่งมาแล้ว
ลำให้ โอ้ยพี่บ่ามันก็บ่พอสอบันดุงเด้นี่ เหลียวเบิ่งแล้ว บักปอบนี่ไปลักเสียไผมาใส่อีกบาดเนี่ย มันคือเสียวรไส้สอนศิลป์แต่เฮ้ย มันบ่มามันฝากแต่เสียไว้ติ
ครับ
เจ๋งเป้ง
ครับ
โอ้ยบ่พอกันหลายมือ
ครับ
โอ้ยมึงมาผู้หายหลายแต่มือนี่แม่ แม่งมาบ่มื้อนี่
บ่มา
บ่มา
ครับ
แต่ว่ามึงกาดแตงเนาะ สิไปใส่นาย
เอา กะว่าหมอลำนี่นี่กะว่าสิมาลำนี่ตลาดนี่นี่
ตลาดจังได๋เพิ่นมาขายของงานบวช
ไปของงานบวช
เออ
เอาบ่
เอาตัวลำซิ่งตัวเฮียนจบไปก่อน
เรียน เรียนไหนเรียนเหรอครับ
เฮียนจบจบโยกแล้วบ่
บ่
ได้หลายปานใด
สองมือเครื่อง
เอา ได้จักก่อนมาเนี่ย
ฮะ
ได้จักก่อน
เครื่องก่อน
เอาพ่อรับงานได้บ่
รับได้ครับรับได้
รับได้อีหลีอ่ะ
ครับ
อันนี้หมอลำชื่อหยังก่อนฮะ
เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือครับ
เจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือฝากพี่น้องคันมีงาน
ครับ
เดี๋ยวหมอลำเจ๋งเป้งน้อยดาวเหนือ
ครับ
ซุ่มนี่คือสิแม่นดาวอังคารเนาะนี่เนาะ สองนางนี่แม่นไผ
เด้งเซ่
ฮะ
เด้งเซ่พวกผมนี่นี่
แดนเซอร์
ครับ
วงโต
แม่นครับ
บ่แปลกใจเลยบ่แปลกใจเลย
เป็นหยังครับ
สะพองบ่มีงาน แดนเซอร์
แม่นครับ
เต้นเป็นบ่ล่ะล่ะ
เป็นอยู่
เอายืนท่าแม่แม่จะ แม่ แม่เจ้าภาพ
อ๋อ
แม่เจ้าภาพ
เอิ้นผู้ใดล่ะ
เอิ้นเจ้าภาพครับ
เอิ้นกู
ครับ
เอ้ากูเป็นเจ้าภาพสิ
เอา โอ้ย
กูจ้างสูมาสิมื้อนี้
ว่าอย่าบอกเป็นตานาละกระเจ้าจ้างมาแม่เจ้าไหนมาล่ำแม่
เอากูเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ป้าดกูคือกะจ้างมาให้เบิ่งฟรีวะ
เอา โอ้ยเพิ่นสปอร์ตกระดอกหมอลำ
โอ้ กันระดับกูนี่กูจ้างเก็บบัตรลูกเดียว ขี้ทีเนาะ
หมอลำมาหอดแล้ว
ใส่ละตัวหมอลำ
นี่ยืนอยู่นี่
นี่หมอลำหมอลำ
สวัสดีครับ
โอ้ ใส่เสื้อสีแดง
ครับ
โอ้ หมอลำอีหลีนี่ติ
เบิดตัวครับ
มาใส่สีแดงแท้บ้านพ่อมึงไม่ผีแม่หมายจนติเลย
มันเกี่ยวกันหยังอยู่เนี่ย
เอากันบ้านใดมีผีแม่หมายเอาเสียแดงไปห้อยหน้าบ้านเด้
เออแต่ว่าข่อยได้ยินข่าวอยู่
เป็นหยังล่ะ
มาทางอุดรข่อยฮู้จักฮอดลักษณะมันเด้
เป็นจังได
มันสิใส่สิน ใส่เสื้อสีโอรส
เออ
หัวมันสีหยองหยองฟูฟู คิ้วโกงโกง
โอ้ย ผีแม่หมายจะมาวนเวียนแต่ยุทธที่กูจะบักปอบ ก็สิบ่ว่ากูนี่ติเป็นขนาด ใส่หมอลำมากกับไผล่ะ
อันนั้นแดนเซอร์ครับ
เดนเซอร์
ครับ
ป๊าดเดนเซอร์อย่างมันคือหมาไม่ลูกอ่อนแต่อีปอบ
โอ้ยพ่อบาปเขาให้
แต่งหน้าทีนี่ โอ้ยรูปประพันธ์สันฐาน
เป็นหยัง
จังไหนมาแต่งหน้าคือแถวอสมแถวบ้านจันทน์แท้
อสมบ้านจันแต่งจังสี่ติ
แต่งจังสิล่ะหนาว่าเขาแป้งเบิดบาน
เอกลักษณ์เพิ่นหมองไหนจังหูว่าเป็นอสม
อันคันที่สังเกตว่าผู้ใดเป็นอสมนี่เด้อ
เป็นจังได
ตีนกาหลายๆแล้วก็สักคิ้วถาวร
ปาดอสมบ้านจันเนี่ย
อสมแถวบ้านกูพุ่นดอก มีงานอดิเรกพร้อมเด้
เฮ็ดหยังครับ
โอ้ยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นเงินเดือนหลายแหละเนาะ
ครับ
เงินเดือน 2,000 เฮ็ดงานหลายกว่าหมออนามัยพุ่นแหม
อสมเนี่ย
เออ
เพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่จังว่าเฮ็ดงานหลาย
เอาแต่ละมือแต่ละเว้นไปเฮ็ดเวียกหยังดอกหาหยอดไส้อบีดน้ำมัน
นั่น เฮ็ดหยังอีก
นั่นละคุ้ม 2,000 แล้ว
ที่
แล้วก็สิมีงานเสริมโดนๆเฮ็ดเทื่อดอก
เฮ็ดหยังครับงานเสริมเฮ็ดหยัง
เอาแต่ละปีแต่ละปีน่ะหายางอ้อมบ้าน
เออ
ประกาศพร้อมได้เจอโหล
ประกาศว่า
ฝากผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ก่อนสิย่างให้
ว่างไหน
สำหรับใครที่รู้ตัวว่าเป็นสุภาพสตรีนะคะ
เออ
ผู้ใดจะหูตัวว่าเป็นแม่ยิ่ง
เป็นหยัง
มื้อนี้ครบรอบปีแล้วให้ออกมาตรวจท้องคลอดเด้อ
โอ
เพราะว่าสุภาพสตรีเฮานี่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก
้ ถูกต้องด้วยความหวังดีครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็หวังดีอสมก็หวังดี
ยากจะนั่งหีผู้อื่นหีเจ้าของบ่ล้างจะเทียน
อสมบ้านจันนี่บ่
เอาไปยังไว้แถวบ้านกูพุ่นดอก
ดี เอาอย่าไปหาสอเขาให้เขาล่ำย่ำไหนนี่ให้เขาล่ำย่ำไหน
สิล่ำได้ตื่น
ล่ำเลย ละ
ครับ
ล่ำเลย
ล่ำเลย
เอาให้ถือใจเจ้าภาพขอจิบจวดจวดเด้อมานี่เด้อ
บ้าจี
ล่ำล่ำล่ำเด้อ
แต่งหน้าก่อน
แน่
บ่ทันได้พร้อม
เป็นหยังจังบ่แต่งมาตาบาน
ไปไม่ต้องมารับบ่มีงานหาแต่งหน้ามาแตะบ้านนั่น
โอ้ยหมอลำคณะไหนบ่มีงานเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่ไปเหลืองๆนี่
คณะไหนไหน
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไหว โอ้ยงานสงกรานต์มึงบ่เห็นติเต็มเอียดเลย
โอ้นี่แหละ
เป็นหยัง
มืออื่นมันมีอีกแล้ว
มันดีตัวในพักผ่อนแหมมีงานเฮารับบ่คือคณะอื่นเดียวกันสโลแกนเฮา
เอารับจังไหน
วันเว้นวัน
เว้นพูด
หาละมือก็เว้นหาพูดแล้ว มักมอดมักมอดเหงาหลายทักอยู่ในกลุ่มบ่เศร้าจักเทื่อบักห่านี่
ทาแป้งก่อน
เอาท่าเร็วๆสิได้ล่ำ เนื้อเอา
เดินเซอร์เอาสามีละพูดให้ให้
เอา มันจะเหลือได้บานมันเหลือ
ฮะ
เอามาท่าน้ำแน่มันห่อน
ว้าสวยอ่อนซ้อนคนอยู่แล้ว
ไปท่าใส่สันถ้า
พร้อมแล้
เอาแบบใดเอาแบบใด
ว ขอแบบเร็วๆเจ้าๆครับ
ให้ถือใจเจ้าภาพเนาะ
ครับ
อาจารย์ไปแบบเร็วๆจวดๆแม่ลำสิ่งลำยาว ให้พิเศษเลยเด้อเจ้าภาพเด้อ แบบเจ้าๆเร็วๆจวดๆ
ลุกขึ้นเด้อพี่น้องนะ
มันก็จวดจังสี่แล้ว เจ้าภาพเจ๋งเป้ง
มาเด้อพอดีละพ่อมาเด้อพอดีละแม่ฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง เดี๋ยว ไอ้
ไม่หยังอ่ะ
มันเร็วโพด
เอา ตัวผันมาแบบเร็วๆเจ้าๆเนาะ
โอ้มันเร็วโพดหันใจน้ำมัน
เอาแบบไหน
เอาแบบช้าๆก็นี่ครับ
แบบซ่าๆ
ครับ
เอาแบบซ่าๆให้มัน มึงอย่าเอาใจยากเลยเร็วๆเจ้าภาพเกี่ยวนั่น สิรับได้บ่ล่ะ
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อผู้นี้ละแม่ เอ้ย
แม่นหยังอีก
มันช้าโพด
โอ้ยโอ้ยอย่าว่าสั่นว่าสี่เถอะ
เดี๋ยว
มันช้า
ซาโพด
ที่แรกนั่นขอเร็วก็เร็วโพด
ครับ
บัดอันสองนี่ขอช้าก็พาช้าโพด
ครับ
เอาสิซะ
เอาไหนแม่
กูสิไปจ้างไม่พัชรีดอก
แม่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  อย่าเฝ้าไป
ไม่หยัง
เบิ่งหมู่ผมก่อนเอาพวกผมสิเอาให้ไหมดอกนะมันบ่ได้ซ้อมเขากัน
แม่จะให้กูเบิ่งอีกอยู่ติ
มาก่อนครับแม่มาก่อน มาก่อนแม่มาก่อน
สูงก็บ่พากันซ้อมมาแต่บ้าน
อุ้ยเนาะ มางานมัน
มันมีอยู่ที่หมอลำมาซ้อมหน้างาน
มันนั่งซะก่อนใจเย็นๆเบิ่งหมู่ผมซะก่อน
300,000 แต่กูไปจ้างอีนิพนธ์อีก16วง
โอ้ยก็จะมันว่าครับเนาะ
กูมาสูงแต่เนาะหัวหน้าเห็นมาเบิ่งอยู่นี่มันเล่นดีๆเปียกนี่
หัวหน้าไหน
หัวหน้าโจแล้ว ขันงานฟรีมาโหลดขันคนมาหลายบ่มาจักเทีย จอบอยู่ใส่บูเป็นจอบอยู่หลังลานปลาหมึกคุณดิ หรือใส่แค่นั่งอยู่หลังมีกันล่ะ
ตัวอยากฮู้ว่าเรามาหยัง
มาหยังล่ะ
มาถามหนีนะมึงเด้อ
ถามหนีจังไหนกูถามเบิกกูได้เปิดวงว่าท่านใดๆจนหอด
บอกไรความเอาแบบพอดีพอดีเอาไหมเอาไหมดิดีๆตั้งใจ
ครับ ได้ครับ
อาจารย์มาแบบ ตั้งใจแล้ว
ได้ครับ สวัสดีพี่น้องทางอุดรเด้อ
เอาไหม
ดีใจหลายเด้อมา ลุกขึ้นเด้อเป็นเจ้าภาพ
เบิ่งหมู่ข่อยเนี่ยเรียนไปแซงไปสู่เบิ่ง หนามา
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อผู้นี้ละแม่ฟังเสียงเสียงละว่าฟังเสียงเธอเธอเธอบอกเธอเธอบอกเสียงก็ต้องบ่ได้แม่นสูแต่เล็บตีแต่และปั่นละบ่คนรถปั่นมาดูมาเบิ่งคนรถปั่นมาดูมาเบิ่งคนลำคนสมลำโตเตะกันละบ่ทันแล้วแต่บ่แก่นนำตัดกันลำเด้อแม่เด้อแม่มาโอโนเราบ่ใส่กันจากกันต้องรถเก็บแต่บ่ตัดบ่ต้องเล่นเล่นเตรเล่นเตรเด้อโรเอ้ยเอ้า ลำนั่นเด้อว่าสีโดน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 เป็นแต่ใส่แค่ละสูแต่เน้นแต่เป็นละสักเป็นละมาแต่ปูจักไข่นั่นแต่เป็นแต่กี่แต่
พี่น้องเคยเห็นบอรถแกหมูขวม แม่มึง
ไม่หยังล่ะข้อศก
แดนเซอร์คอยล่ม
เดนเซอร์ลม
ครับ
ป๋า
ตายแล้วแม่
ถามอีกจักรอบแน่
ถามหยัง
อันแดนเซอร์เจ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงเหรอเนาะ
ผู้หญิง
แม่น
เอา ผู้หญิงจะได้ลมมาหันก็เห็นค่อยวะ
โอ้ยมันบ่แม่นจะเห็นขามันดอก
มีหอดไฟหำแปดพอ
เจ๋งเป้งตั้งใจเจ๋งเป้งเอาไหมอาจารย์เต้ยเลยเต้ยเต้ยเต้ยเอาไปล้ำเต้ยล้ำเต้ย ตั้งใจก่อน ขายหน้าขายตา
เล่นดีๆได้อีกอะไร เอาหาดีเด้อคุณพ่อเอาเด้อแม่มันไก่สีเย็นแล้วเราคนนั้นเป็นคนดีโบราณนั้นเป็นละเป็นละที่คนดอกบัวบัวแต่บ้าน
เต้ย
ฮะ
เต้ย
เต้ยได้ป่ะ
เออ
เอาอ่ะ
บักปอบนี่ว่าหูมานำเลย